ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องบางครั้งหนึ่งครับ <coughs> วันนี้ครับก็ได้รับภารกิจนะครับมา เก็บ มาดูกล้องนะครับมาเปลี่ยนการ์ดนะครับเพราะว่าแล้วแล้วเราจะมาดูกล้องนะครับว่าเจอ สัตว์อะไร นะครับในพื้นที่หรือเปล่า แล้วก็จะมาจะดูว่ากล้องยังอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับ วันนี้เช่นเดิมครับมากัน กี่นายวะห้านายนะครับ ก็เส้นทางนี้เพื่อนๆก็อาจจะเห็นในคลิปบ้างแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมมานอนสองคืนนะครับภารกิจ ก็จะข้ามเลยนะเพื่อน จะข้ามเขาลูกนี้นะครับไปลง อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับก็ อ่า จะไปนอนฝั่งนู้นนะครับก็จะมีคน ขับรถส่งเสบียงส่งน้ำมาให้นะครับเพราะว่า ช่วงหน้านี้ไม่มีน้ำนะครับก็ต้องให้น้าเขามาส่ง น้ำให้นะครับอีกวันก็จะข้ามไปอีก เขาถึงครับสองคืนสามวันครับภารกิจ ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจ พี่น้องทีมงานผู้พิทักษ์ทุกท่านด้วยนะครับ ติดตามชมกันต่อไปครับ
แล้วตัวเองจะไปเอาพิก้าเองเหรอ
นายอดฟักทอง
ทางไปลงสั้นเลยใช่ไหม
อืม ว่าต้องพลิกลงตัดห้วยเลย
ใช่เขาจะบอกเราไปเนี่ยไปห้าสั้นนั่นแหละ
อืม
เราแต่เราไม่ได้ขึ้นสั้นยาว ทางอยู่ร่องห้วยเลย
บันไดก็มีมีขึ้นอยู่นะ บันไดก็มีนะ
ไม่รู้
<laughs> วัดบอกยังไม่พูด <laughs> อ๋อช่องเอ้ย กล้องที่เรามาติดรอบที่แล้วก็อยู่ไม่ไกลนะเพื่อนว่า เรารู้จุดกันแล้วนะครับว่า ว่าอยู่ บริเวณช่วงไหนนะ งวดแต่งวดที่แล้วโอ้โห ต้องตามหากัน ก็เลยเสียเวลาไปเยอะนะ รอบนี้ก็เรื่อยๆครับสบายๆครับ เรามาดูกันว่าจะเจออะไร นะครับในกล้องดักสัตว์ ที่ถ่ายไว้นะครับ จะเจอ มี หลายๆชนิดนะครับ งวดที่แล้วก็เจอหมีเลียงผา เก้งนะครับ รอบนี้อาจจะมี อาจจะได้ สัตว์เพิ่มนะครับในในกล้องนะ นี่ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ
ลิงหรือเปล่า แม่ไม่ใช่แค่อยู่บนขาเลยกะเพราหาข้าวอยู่
เอ้ยลิงไม่แน่นะ
แล้วมันเตี้ยวางไว้
ลิงมันก็มานะตรงนั้นอะ
ที่วางหนึ่งสัตว์เลยผัดกะเพราอยู่ข้าวหาย เอาเสีย เออ เดี๋ยวเอาข้าวกูหายไปไหนวะเออสงสัย
นะน่าจะเป็นลิงลิงมันมาอยู่แถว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 นั้นอะ
สงสัยไอ้ตัวเมื่อวานเอาผัดกะเพราผมไปมันลืมข้าว เลยกลับมาเอาข้าว
ยอด ยอดกระเหมาข้าวเลย
เออ
หลังจากเราเดินมาสักพักตอนนี้แล้วก็ เจอจุดติดกล้องแล้วนะครับ มาดูนะ
เราขอหนึ่งนู้น กินข้าว ทีแรกขึ้นมาอีกนะ เฮ้ยเฮีย ลงห้วยนี่มัน
กูจะมาขวาอยู่แล้วมันก็ฉีกขาฉีกไปนู่น
ลงห้วยนี่มันไม่ไม่ได้ลงห้วยต่อเนี่ยผมมาทีแรก ไปที่นี่พี่ซี่ก็ไปนู่นน่ะ
แหม
กูว่าทำแม่งทำแม่งอะไรมันฉีก ออกขวา
เวลา เวลาสิ้นสุดเสียงอะพยายาม พยายามหยุดหยุดก่อนมันก็ได้
ไม่หยุดแล้ว
เออ
เนี่ยทำเมื่อกี้นะ
จะโยมกันนะดู
ถ้าเมื่อกี้จำไอ้ที่ผู้กองวันไม่ได้นะเราก็ไปรอที่เรากินข้าวแหละ
แต่เมื่อกี้
ไปรอที่กับมาหานี่แหละ
ที่เรากินข้าวกันมากันกันงวดซ่องนั่นแหละ
แต่วันนั้นโอ้โหโอ้ย สวัสดีครับ มาจากนู่นนะมันถึงได้ไกล
ที่ป้า
ที่ร้องห้วยเขายังชั่ว
พระอาทิตย์ไปทางไหนวะ
อะ
มา
ไปช่างมันเถอะร้อนตอนนี้ไปทางไปแล้ว ร้อนที่บ่าย
เราดูตอนออกดีกว่านะ
อืม
สบายสบาย
ได้กินข้าวนี้ไหม
พี่จะลงไปกินข้างล่างอะ
ตรงไหนก็ได้ที่พวกไปหมอ
เราไปกินที่เก่าปะล่ะ
อ่ากูผิดอีก เดี๋ยวก็ปืนวางไว้ก่อน
ไม่กลัวแล้ว จี พี เอส จาก จี พี เอส ฝั่งแล้ว หาที่เลย
โอเคครับเพื่อนแล้วก็
ไปกินข้าวอย่างเงี้ยล้มๆเนี่ย
จะพักตรงนี้ก่อนกองอยู่แค่ตรงนี้เอง เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวค่อยดูอีกที
ไปล้มๆมาตกกล้องด้วย
นี่นะครับกล้องสองตัวก็ยังอยู่ ปกตินะครับ ไม่หายนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวพักเที่ยงกินข้าวเดี๋ยวผมจะดูกันอีกทีนึง นะครับพักเที่ยงกินข้าวสักพักแล้วก็จะดูว่า จะเปลี่ยนการ์ดนะครับเดี๋ยวจะดูด้วยว่าจะ
เออเขาบอกจะ
มีสัตว์ชนิดไหนมั่งนะครับ
ยังบอกคืนไปเนี่ยแป๊บเดียว
ก็ดีใจครับที่ว่ายังเจอกล้องนะครับ แต่อีกพื้นที่หนึ่งผม
ขึ้นมา
ก็มีความกังวลนะครับว่าจะเจอหรือเปล่าเพราะว่า มันก็ไม่ห่างไกลจากชุมชนเท่าไหร่ครับเดี๋ยว ไปปลายเดือนผมจะไปดูอีกทีนึง ฝากเพื่อนๆ ร่วมช่วยกันครับว่าอย่าให้กล้องอีกสองตัวที่เหลือหายนะครับ
ไม่ลกนะ
เพราะว่ามันเป็นความจำความสำคัญนะครับกับระบบนิเวศ ขอขอญาตกินข้าวกันครับพักผ่อนกัน
ไม่ตีมันไม่กินเหรอ
ผมไม่กิน
เฮ้ยอร่อยดู
ผมไม่กิน ผมกินได้ปลาหมึกสด
ดีนะไม่กินให้
ก็นึกให้เป็นสดสดไปไง
น่าทอดอ่ะน่าจะเอามาแบบนั้นอ่ะมันสดๆอยู่
อืมห้างเนาะ
มันปลาหมึกแห้งไง
มันไม่สดเลยเนี่ย
ชุบน้ำเลย
ก็สด
มึงเอาข้าวใส่ปากไปก่อน
เดี๋ยวจะได้กินละ
ก็อัตโนมัติของมันอยู่แล้วแม่
อืม
เจอไหมโย ออกการ์ดเปลี่ยนการ์ดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยัง
ไอ้ตัวเก่า
สิบสาม ในวันที่สาม
อืม
อะไร
อะไรของมัน
วันนี้วันที่
เนี่ยสาม
สิบสอง
สิบสองหรือสิบสามนี่
สอง
สิบสองเดือนสามเหรอ
สองเดือนเจ็ดดิ
ที่เรา
อืมไปนาน
จะเปลี่ยนการ์ดนะครับก็ลองเปลี่ยนการ์ดเราเช็ค
เดือนสามมาแล้วมันอะไรเราเป็นตามมีนาแล้ว
กล้องนะครับว่าเราเจออะไรมั่งนะครับ
ติดตั้งกูว่า ตั้งไม่ไปเลย
อะไรวะเนี่ย
นี่ดูดิโยนเลย
ได้ดิถ้าถ่ายวิดีโอนะ
เก่งป่ะ
หมูป่า
เป็นไม่ชัด
หมู
นี่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยสองตัว
พุงแล้ว
อืมฝูงใหญ่มาก
มีแต่หมูหมูป่าใช่ไหม
อืม
เก้ง
เออนี่เก่งชัดดิสิ
ที่สีเหลืองสีน้ำตาล
อืม
นี่เป็นมาไหนวะ
นี่มันถ่ายเป็นวิดีโอนะ เอ้ยโยนี่ว่า
ไอ้นี่นี่เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวอะไรมั้ย
อ่ะมา
ใช่เอาใช่
โอเค รอบนี้
เดี๋ยวได้เปลี่ยนเวลา
เปลี่ยนเวลาไป เปลี่ยนเวลาไปก่อน
อันนี้รอบใหม่ที่เจอหมูป่า เนี่ยเดี๋ยวนะ
ป่าเก่ง
งานใหม่ ตัวนี้ก็ได้เช็คอีกทีนะครับเช็คตัวนี้ก่อน ตัวที่สองครับเดี๋ยวเราจะเปิดดูว่า จะเจออะไรมั้งเมื่อกี้ก็เจอ เก้งหมูป่านะครับ ตัวแรกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เรามาลุ้นกัน
เออลืมดูเมื่อกี้ท่านเต็มหมดวะ
แต่เนี้ย
หมดหมดเข้าเลย
นี่ นี่หมดไปขีดนะ
อืม ที่ดึงไม่ไปนะ
ทั้งหมดขีดหมายความว่าตัวนี้ถ่าย
อืม
ถ่ายเยอะ
ก็ส่วนมากที่เราเจอก็ตัวนี้แหละใกล้ๆ
ถ้างั้นก็ ถ้างั้น ถ้างั้นก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนหรอกขีด
อืม มาลุ้นกัน
หมดไป
อืมกวดมันเลย
นี่ อืม
เนี่ยรูปใหม่ เนี่ย
เก้ง
เก่งใช่ไหมนั่นนะ
อืม
เก่งดูเก่งเอาเดี๋ยว
เนี่ยรูปใหม่ชาวบ้านชัดๆเลยเนี่ย
อืม อันนี้หมูอืมแล้วโอเค
หมู เก้ง
อืมนี่คือ เอ้ยมา
มาไหน
อืม เป็นหรือว่าอะไร โอ้ยนี่มีชัดเลย
นี่นี่นานแล้ว นี่ลูกเก้าแล้ว
จากเรา เช็คกล้องเปลี่ยนการ์ดกล้องอะไรเรียบร้อยก็จะออกเดินทางกันต่อ นะครับ เพราะเดินทางอีกยาวไกล ต้องเดินตัดขึ้นยอดเขาเพื่อจะไปลง อ่ากับ เป้าหมายที่เรานัดกันไว้นะครับ ก็ให้ พี่เขามาส่งน้ำนะครับเอา รถยนต์มาส่งน้ำเพราะเรานัดเจอกันอีกจุดหนึ่งเพราะว่า ไม่มีน้ำนะครับหน้านี้ ลำบากครับก็เลย เข้าไปนอนลึกมากไม่ได้นะเราตรงนี้นะ เดี๋ยวก็ดันเอสเหมือนกันนะ ไม่อยู่นะ
แต่เราต้องตัดลงไปที่ลกๆไง
ตัดเอ่อลงแล้วก็ดันที่หมอที่เราเห็นนะนะ
เออมันจะชี้
วันนั้นนะนะ
มันจะแทงซ้าย
แต่วันนั้นเราไปดันโอ้โหดันสูงเลยวัดวันนั้นนะนะ
เราตีขวาไป
เอียดเลยโอ้โห
วันนั้นเราดันขวา
อืม
ถ้าเฉาะขึ้นซ้ายไปมันก็ไม่เท่าไหร่
มันจะ
มันก็ชนภู
โล่งกว่านะที่ในนั้นอืม
จะเป็นเต็งรัง ดีไม่ดีเต็งรังไอ้ลูกกันด้วย
แต่งหลังก็ได้ ใช่ไหมโย
เต็งรัง
เออแต่งหลัง
ผมไม่ใช่เต็งรังสั่นไม่นวลแล้วหรอก
จากข้างล่างครับที่ไต่ขึ้นมานี่ก็ จะถึงยอดเต็งหลังแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ก็ยังไม่รู้ว่าช่องไหน เดี๋ยวขึ้นไปดู ยอดมันก่อนนะ เออข้างบนโล่ง โล่งนะโยนะ
ลง ลงจนน่าจะใช้อ่ะ
อืมดูก่อน พอขึ้นมาสูงแล้วอะตอนนี้
ไง
เหมือนทางเก่าเนี่ยทางเหมืองเก่า ทางรถเก่าอะ ตอนนั้นมันทำเหมืองอะเนี่ย เหมือนอย่างนั้นนะ
ชัดเลยชัดเลยนะ
เออ
ที่ลูกที่เราขึ้นลูกสุดท้าย
เออ
นะ
เดี๋ยวไปถึงยอดกันเดี๋ยวก็รู้
ขึ้นยอดตั้งนานแล้วนะพี่หนึ่ง
เออยอดสุดนี่ไง รอยเก้ง นี่
ประสบการณ์ห้าสิบปีครับ ที่ไหนไม่รู้ ต้องที่นี่
สูง
นะ
สูงสูงนะ
เห็นไหม
อืม
ไม่ได้หลายตาแน่เลย เขาทำเพียง
งวดที่แล้วนะ
ที่เราขึ้นนู่น
เออ ไอ้มองสูงนะ รอบนี้ขึ้น คนละเขาครับ รอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วจะอยู่ด้านนู้นนะครับสูงเลย รอบนี้ก็ ลองมาเส้นใหม่ดู ลองให้มันหมดทุกเส้น จะได้รู้ว่าออกใกล้หรือไกล นะครับ
วนขึ้น
วนไปลงข้างหน้า
ออกวนใช่ไหม
เนี่ยตอนตอนเนี้ย อะไรมีอะไรจิ้ม มันตอนนี้เราอยู่ปลายห้วยเนี่ย
อืม โอ้ย อืม
ปลายห้วยเนี่ยเส้นเส้น
ได้ไหม
แปดเจ็ดศูนย์พอดีเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยมันมีมันจะขึ้นไปเนี่ยมันเป็นลูกเต็งลังตรงเนี้ย
อืม
แล้ววนตัดลง
เราจะต้อง เนี่ยเราจะต้องแผ่แผ่ลบลูกนี้แหละแผ่ลบลบลูกนี้แล้วก็ไปลง
ซ้าย
ขวา
ตัดขวาสุด
อืม เขาบอกว่าถ้ามันจะแทนขึ้นจริงๆมันต้องตั้งแต่ลงห้วยนู่นแล้ว หลุดจากหลุดหลุดจากที่เราขึ้นตรงนั้นนะนะ มาอีกร่องนึงอ่ะตอนที่เราจะขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะตัดขึ้นยอดแล้วนะครับ
เริ่มมาคุ้นตาไอ้ตรงที่ร่องห้วยที่เรานั่งพักเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวสุดยอดนี้ก็จะเป็น ดง ดงไผ่แล้วนะครับดงไม้ลวกแล้ว
ที่เราเดินตัด
ก็จะไปเจอ ถนน เส้นเก่าที่คนมาทำเหมืองเมื่อก่อนครับ เส้นนี้ครับเดินไปเดินมา จำได้ละ แต่ แจ้งเพื่อนทราบนะครับเมื่อที่เมื่อก่อนที่เอ้ยเมื่อเช้าที่เดินมาจริงจะไปทางนู้น พลิกซ้ายพลิกไปพลิกมาเอา มามาจ้าเอ๋ตรงเมื่อกี้นะครับจำได้ สรุปก็ไปไปได้ครับ แต่มาโผล่ ให้เดิมนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ป่ามัน น้องมันเหมือนกันมันก็ คล้ายๆกันบางทีก็ จำได้ไม่หมดนะครับ แต่ว่าถ้าไป เส้นนู่นที่เพื่อนเห็นนะนู่นอะ ในในรูปอะครับมันจะไกลเลยแหละ อาจจะลงเย็นกว่านี้นะครับ นู่นเลย โอ้ หลังจากเรา ขึ้นมาบนยอดเต็งรังแล้วอันนี้เราก็จะลงมาครับ ก็จะไปตามเส้นทาง เป็นเส้นทางรถเก่าเมื่อก่อน สมัยก่อนจะเป็น อ่าเปิด ให้คนมาตัดไม้นะครับ เปิดน่าจะเปิดสัมปทาน ตัดไม้แล้วก็มี ทำเหมืองแร่เหมืองอะไรนะครับขุดแร่ขุดอะไร แต่ว่าหลายสิบปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ห้ามแล้วแต่ว่าจะเป็น ช่องช่องทางเก่านะครับ เส้นทางเก่า ที่เขา นำรถรถจิ๊บรถอะไรนะครับขึ้นมาตัดไม้แล้วก็ลากลงไปนะครับ ผมก็เดินตาม เส้นทาง เก่านะมันก็จะไปตัดลงอีกหมู่บ้านนะครับ นี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งที่ผมมานะ แต่ไกลครับบนยอดเขายอดอะไร ก็มันจะข้ามมาอีกลง อีกหมู่บ้านนะครับ ก็ไกลครับ
มันหวานนะมันกินนี่อร่อย
มืดมืดมาทางนู้นฝั่ง เมื่อวานก็ตกนะ เมื่อวานฝนตก เป็นมืด เดี๋ยวเราก็เข้าไปนอนแถวดงไผ่นั่นละมั้งสิ
ไม่ถึง
อ่ะ
สลา
ไปนอนศาลาแล้วเหรอ
น่าแถว
ไม่ใช่มันเลยวัดเลยที่เขาแปลงปลูกป่าด้วย
นี่เลย
เอาไม่เอาเลยเหรอ
มันอยู่ในแถวนั้น
มีที่ปลูกอะไร
ไม่มีน้ำ
มันจะเป็นแถวไอ้ตรง บ้านที่ที่ต๊อกที่เขาทำปลูกใหม่ ทำแปลงใหม่
ก็นั่นไงก็ที่พี่บอกกับแถวนั้นอ่ะ
เออ
อ่าแถวนั้นไอ้ข้างทางที่ที่มีกอไผ่อ่ะ
อืมอืม
ข้างอ่ะ
อืม
ที่บอก
อืม
เมนูอะไรโยนะ
ไม่เราไม่ใช่ว่าเราดูเชฟทำแล้วเราก็ทำเหมือนเชฟได้
ไก่แกง
มะเขือ
อืม
สิ่งที่เราทำไม่เราก็เลิกทำซะ
ใส่มะเขือป่ะ โอเค
เออ
เมนูอย่างนี้ครับ
เปลี่ยนไอ้สิ่งที่เราทำไม่เราก็เปลี่ยน
อ่า
ทำอีกอย่างที่มันง่าย
ใจเย็นด้วย
นี่ผมก็มานอนข้างๆอ่าจุด
ลืมไหม
อะไรนะคล้ายๆกุฏินะครับของ อะไรใกล้ๆวัดนะครับ
จะ แวะซื้อร้านนั้น
นี่เพื่อนเอารถมา
ของกันทำแล้วก็ตำน้ำพริกกากหมู
ให้รถมาส่งน้ำนะครับแล้วก็มา
แม่มา
เออ
ทำข้าวทำข้าวตรงนี้แล้วก็นอนกัน
ไปกินน้ำพริกกากหมูว่าจะซื้อมาเลย
ที่นี่นะครับ
ไม่ใช่ แอบดูล็อกมาจนดีนะ
เอ้า
อันนี้ใส่มะเขือใช่ป่ะ ใส่ยังเดี๋ยวจะใส่แล้ว
ยังยังยัง
ตอนนี้เรากินอะไรดี
รอเดือดกัน
โอ้ถ้ามีถ้ามีกะทินี่แจ่มเลยนะ
อืมไม่มี
อืม
นี่จำจำที่พูดตรงบนเนินได้ปะ
กันเด็ด
ที่มึงถ่ายกล้องอ่ะ
แต่มันเดือดก่อนนะครับประมาณพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะใส่มะเขือ
อะไร
มันเลยนี่ถึงจะได้กิน
ก็บอกไม้ไผ่
โอ้โหเดี๋ยวจะลำบากขนาดนั้นเลยแม่
เพื่อ
แต่ว่า
เออ เฮ้ยมันเหนื่อยจริง ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าฟอร์ม
ตอนนั้นมีกล้องก็มี
เออเออ
วับวับวับ
ก้ม ก้ม
ตกใจแล้วก็ไม่รู้ตกใจจริงนี่ว่ากระเถงบุกไปอย่างงี้โอ้โหกุ้ม
เรียก เรียกไม่ได้ยินเนี่ยเรียกจนคอเกือบแตกหมดอ่ะ
เออ
อืม
เป็นไงล่ะเมื่อวานนะ สนุกดิ สบายสบาย
สบายสบาย
ลงมาล่างถึงเสาเลยอ่ะ
เดินอย่างนี้สบาย
เออ แกงเฟือนวันนี้เมนูเดียวนะแล้วก็ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
จะยากเก็บยาว
ไก่ย่างฉลอง
ถือว่า
วิเชียรบุรี
กำลังยัง
ไก่ย่างฉลอง
ยัง ยังได้อยู่
อังกอร์
อืม
มันต้องดูวันนี้
เดี๋ยวคืนนี้ผมก็จะนอนกันตรงนี้นะครับพรุ่งนี้ก็
อย่าอย่าไปเข้าไอ้สเต็ปของอะไรนะ
จะเข้าไปในป่าแต่ดูก่อนว่าถ้าในป่า
หัวหน้าคิดนะ ห้าสิบแล้วน้องเดินป่ากันไม่ได้แล้ว
ไม่มีน้ำก็อาจจะต้องดันออกมานะครับแต่พรุ่งนี้ก็ยัง
มานอนที่เดิม
ยังคงนอนอีกคืนหนึ่ง
ออนเดินนี้ก็เส้น
อืม
ช่วงหน้านี้ลำบากครับน้ำไม่มี
ก็ไม่กินก็ลงให้เป็นเรียกเป็นทางไว้เหรอ
ไอ้นี่เอาไว้ผัดอะไรปะ
จริงนะครับ
ห้าสิบแล้วเดินป่าไม่ได้แล้ว
ผัดไอ้พรุ่งนี้นะ
ทุกที่แล้งหมดเพราะว่ามันเป็นป่า
นี่ไว้แกงหน่อย
เต็งรังและป่าป่าและป่าเบญจพรรณมันก็เลย แล้วฝน ปีนี้ตกน้อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเดิน
นะครับ
เออจะทำให้
ก็เลยลำบาก
เอาไว้ก่อนนะ
ก็เลยต้องให้
เดินแล้วมัน
ให้น้าเขามาส่งเสบียง
เออถุงปะ ความเผ็ดอยู่ที่ถุงนี่นะ
ข้าวสารน้ำให้นะครับ
มันจะรั่วเปล่าคุณ